สวัสดีครับวันนี้เราเข้าหน้างาน ลพบุรี กับทีมพรเจริญการช่างนะครับ ย้ายลง ลงโกดังครับลงเก็บของครับ เป็นโกดังเก็บของ แยกชิ้นอะไรของเก่า เดี๋ยวมาดูหน้างานกันครับ เสาหกต้นนะครับ กว้าง กว้างสี่ยาวแปด นู่นนะครับจะเลื่อนไปฝั่งโน้นนะครับติด ติดต้นมะละกอฝั่งด้านหลังครับ หลังนี้จะหมุนกลับกลับกลับด้านครับกลับทาง ตัวนี้เป็น ด้านหลังอยู่แล้วก็จะหมุนกลับทาง ติดตั้งอุปกรณ์ แล้วก็ใช้แจ็ค แทงเต้าเสา ที่เขาหล่อ เท ต่อหม้อดินไว้ครับ ตัวนี้จะหมุน กลับด้านครับเอา เอาเพิงนี้ หันไปทาง ประตูบ้าน แล้วก็เลื่อน เลื่อนถอยหลังมาด้านนี้ เลื่อนมาประมาณยี่สิบเมตรครับ ชิดกำแพงด้านหลัง ประมาณนี้ครับ โกดังเก็บของเก่า ทาง ลพบุรีครับ เจ้าของบ้านเขา ไม่อยากรื้อทำไมครับรื้อทำไมก็หมดเยอะครับ อันนี้ เลื่อนแล้วก็ ยกย้ายแล้วก็หมุน ด้านเปลี่ยนทิศทาง ราคาเป็นกันเองครับติดต่อสอบถามเราได้ครับ กับทีมพรเจริญบ้านย้ายบ้าน ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสี่ศูนย์เก้าครับ ครับแล้วก็เริ่มเคลื่อนย้ายจากสถานที่เดิมครับ โย
อยู่มาเจ้าของ
ตอนนี้ก็ย้ายออกไปประมาณ สี่เมตรแล้วครับ สี่เมตรกว่าๆจากแนวเดิม โรงเก็บของเก่านะครับ กำลังจะย้ายไปครึ่งหนึ่งแล้ว กลับด้าน เอา ส่วนนี้ออกมา ประตูบ้าน ฝั่งนี้ครับ นี้คือจุดหมุนครับ เจ้าของบ้านชอบครับก็มาช่วยดัน ก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครับ แนวฉากหน้าบ้าน กับทางมาฝั่งนี้ แล้วก็ได้ฉากได้ฉากส่วนนี้ก็จะ เลื่อนไปข้างหลัง ยิงยาวไปตรงต้นมะละกอด้านหลัง ฝั่งติด ติดรั้วฝั่งนู้นนะครับ จากที่เราหมุนได้ที่ ได้ฉากก็เลื่อนถอยหลังไปชิดกำแพง ด้านหลังนะครับ ก็ กำลังเคลื่อนย้ายไปฝั่งข้างหลัง ของบ้านเขาชอบมา ดันช่วย
นี่มาผิด
นะครับ แนวแนวที่เขาไว้ แนวที่เขา ทำไว้ก็ประมาณนี้เสาอยู่ประมาณนี้ เป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ด้านหน้าจะกว้างกว่าเดิม ถึงที่หมายแล้วครับ จุดหมาย ที่ เจ้าของบ้าน ต้องการ ก็ ปักหมุดตรงนี้เลยครับ ติดตั้งอุปกรณ์กับต้นมะละกอ ก็ติดตั้งแล้วก็จะเอาเสาลงต่อไป ฝังก็ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าสิบ สี่สิบเซน ถึงที่แล้วก็ ฝังเสา แล้วก็เทฟุตติ้ง ก็ ประมาณสี่สิบห้าสิบเซนครับ ความสูง นี่นะครับ ย้ายจากตรงนี้ ย้ายไป แล้วก็หมุนกลับด้าน เอาหน้าบ้านออกมาหน้าลงรถ ก็จะทำเป็นโกดังเก็บของต่อไป ก็แกะของเก่าครับ ก็ประมาณนี้ครับ ดูภาพรวมหน้าประตู ทางเข้า ก็ สูงโปร่งโล่งดีครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับทีมพรเจริญดีดบ้านย้ายบ้าน ปรึกษาดูงานฟรี เบอร์ครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ หก หนึ่ง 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 สอง สอง สี่ ศูนย์ เก้า ราคาเป็นกันเองครับ ราคามิตรภาพ ขอบคุณและสวัสดีครับ ติดตามผลงานกันต่อไปนะครับ ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ